สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมเครื่องไล่นกอัตโนมัตินะครับสำหรับเครื่องไล่นกอัตโนมัติในที่นี้ครับผมสามารถที่จะให้กำเนิดเสียงไว้สำหรับในการไล่นกได้นะครับโดยสามารถใช้แทนหุ่นไล่กาได้นะครับสำหรับหลักการทำงานของเครื่องไล่นกอัตโนมัติเครื่องนี้นะครับก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับในที่นี้นะครับเราใช้เซ็นเซอร์ PIR นะครับแต่เนื่องจากว่านะครับขณะอธิบายนะครับเราได้เอานะครับหัวครอบเพื่อครอบเอาไว้นะครับผมเพราะว่าตัว PIR นี้นะครับสามารถที่จะตรวจจับความเคลื่อนไหวของบรรดาสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับที่มีนะครับรังสีอินฟราเรดหรือว่าคลื่นความร้อนเนี่ยแผ่ออกมานะครับสำหรับหลักการทำงานของตัวเซ็นเซอร์ PIR ตัวนี้นะครับก็จะส่ง output ที่เป็น logic 1 ออกไปนะครับเมื่อนะครับได้รับนะครับสัญญาณรังสีอินฟราเรดที่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่มาจากสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับสำหรับสัญญาณนะครับจากตัวเซ็นเซอร์ก็จะถูกส่งให้ตัว Arduino UNO นะครับซึ่งทำหน้าที่เป็น CPU ในการประมวลผลหลักนะครับที่จะทำหน้าที่ในการรับนะครับสัญญาณจากเซ็นเซอร์ PIR นะครับพร้อมกับทำการประมวลผลส่งนะครับ logic ไปยังตัวรีเลย์นะครับเพื่อสั่งให้ตัวบอร์ดนะครับที่บันทึกเสียงแบบ MP3 นะครับทำการส่งเสียงออกมานั่นเองนะครับ สำหรับสัญญาณเสียงนะครับก็จะถูกบันทึกไว้ในตัว SD card นะครับซึ่งตัว SD card นี้นะครับก็จะใส่ไว้ในตัวเล่น MP3 นะครับซึ่งตัวเล่น MP3 ตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของโมดูลขยายเสียงนะครับขนาดประมาณ 5 วัตต์นะครับซึ่งมากเพียงพอให้มีเสียงดังนะไว้สำหรับในการเลี้ยงนกได้นะครับเมื่อเราได้ต่อกับลำโพงตัวใหญ่ๆนั่นเองนะครับแต่เนื่องจากว่าในการทดสอบมาที่นี่ครับผมเราใช้ลำโพงขนาดเล็กไปก่อนนะครับเพื่อสะดวกในการทดสอบนะครับสำหรับบอร์ดรีเลย์2 Channel ตัวนี้นะครับทำหน้าที่ในการส่งคำสั่งหรือว่าส่งสัญญาณ logic ไปยังตัวบอร์ดนะครับเล่น MP3 นะครับก็จะทำให้สามารถที่จะเล่นไฟล์เสียงที่เราบันทึกไว้ในตัว SD card นะครับสำหรับตัวไฟล์เสียงที่เราบันทึกไว้ใน SD card นะครับทั้งหมดก็จะมีอยู่ประมาณ 7 ไฟล์ด้วยกันนะครับซึ่งการที่จะเล่นเป็นเสียงใดๆก็ตามนั้นนะครับก็จะเป็นลักษณะของการ random นะครับกล่าวคือนะครับถ้าเกิดว่ามีนกเข้ามานะครับหรือว่ามีความเคลื่อนไหวเข้ามาเนี่ยก็จะสั่งให้บอร์ดตัวนี้เล่นเสียงที่เป็นเสียงที่ไม่ซ้ำกันก็คือ random ตามที่เราบันทึกเอาไว้ในไฟล์ SD card ขนาด 7 ไฟล์นั่นเองนะครับตรงส่วนนี้สำหรับแหล่งจ่ายไฟนะครับเราแนะนำให้ใช้แหล่งจ่ายไฟทั้งหมด 2 แหล่งด้วยกันนะครับสำหรับแหล่งแรกก็คือแหล่ง 5 โวลต์นะครับสำหรับตัว Arduino UNO แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับกับแหล่งที่ 2 5 โวลต์เช่นกันนะครับแต่ว่าเป็น 5 โวลต์สำหรับตัวโมดูลนะครับเล่น MP3 พร้อมตัวขยายเสียงนะครับเนื่องจากว่าโมดูลตัวขยายเสียงกับเล่น MP3 ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะกินนะครับกระแสค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นนะครับก็หลีกเลี่ยงในการพ่วงแรงดันระหว่างบอร์ด Arduino UNO กับตัวเล่น MP3 นะครับเพื่อป้องกันการทำงานที่ผิดพลาดของระบบนั่นเองนะครับเมื่อเราได้นะครับ power supply เสียบเข้ากับ ตัว Arduino อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง power supply ตัวนี้นะครับก็จะเสียบเข้าพอร์ต USB ตัวนี้นะครับ ซึ่งแรงดันตรงส่วนนี้นะครับอาจนำมาจากนะครับตัวชาร์จนะครับมือถือสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับที่มี output แบบเป็น USB ขนาด 5 โวลต์นะครับเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ตรงส่วนนี้รวมถึงนะครับแหล่งจ่ายไฟขนาด 5 โวลต์ที่ใช้สำหรับ กับตัวนะครับ MP3 ตัวนี้นะก็จะเป็น 5 โวลต์เหมือนกันอาจจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับหรือว่าอื่นๆก็ได้ที่มีแรงดัน 5 โวลต์แต่ว่าไม่ต่ำกว่า 2 แอมป์ก็ได้เช่นกันนะครับขออย่าให้ต่ำกว่า 2 แอมป์ก็พอแล้วนะครับ สำหรับการทดสอบการใช้งานนะครับ เมื่อเราจ่ายแรงดันไฟเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือส่วนของ Arduino Uno นะครับ อันนี้ส่วนของตัวนะครับ MP3 สำหรับสายไฟเลี้ยงของ MP3 มันก็จะมีอยู่ 2 เส้นนะครับ ก็คือเส้นสีขาวตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของไฟแรงดันบวก 5 โวลต์นะครับ กับเส้นสีดำตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของลบ 5 โวลต์นะครับ ก็ต่อให้ถูกต้องด้วยนะครับ เพื่อลดความเสียหายที่เกิดจากการต่อกับขั้วนั่นเองนะครับ เมื่อเราจ่ายไฟเข้าเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ เราก็จะเห็นนะครับในส่วนของบอร์ด Arduino Uno นะครับ มีหลอด LED ติดอยู่ประมาณ 2 ดวงนะครับ แล้วก็จะมีดวงหนึ่งที่กระพริบ นั่นหมายความว่าระบบของเรานะครับ หรือว่าโปรเจกต์ของเรานั้นพร้อมที่จะใช้งานแล้วนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีอาการผิดปกติอย่างอื่น อย่างเช่นมีกลิ่นเหม็นไหม้หรือว่าไฟกระพริบติดไม่หมดนี้ก็ให้รีบถอดแหล่งจ่ายไฟออกแล้วก็ตรวจเช็คความผิดพลาดด้วยเช่นกันนะครับตรงส่วนนี้สำหรับการใช้งานครับเราจะนำส่วนของฝาครอบนี้ออกนะครับ เนื่องจากว่าตัวผมเนี่ยก็จะมีในส่วนของรังสีอินฟราเรดที่แผ่ออกมาจากร่างกายนะครับ ซึ่งตัว PIR sensor ตัวนี้ก็จะสามารถที่จะตรวจจับได้นะครับ แล้วก็ทำให้บอร์ด Arduino Uno นะครับสั่งงานให้ตัวเล่น MP3 ตัวนี้นะครับส่งเสียงออกมานั่นเอง เดี๋ยวรอนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ๋อ power supply ยังไม่ได้เปิดนะครับ รอสักครู่ เดี๋ยวเอามานะครับ สักครู่สักครู่รอให้มัน ปลั๊กหลุดนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็มาถึงในส่วนของการทดสอบแล้วนะครับ นี้เราจ่ายไฟครบแล้วนะครับ เมื่อกี้ปลั๊กหลุดนะครับสำหรับการทดสอบนะครับ เราก็แค่เอาในส่วนของหัวครอบตัวนี้ออกนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ก็จะได้รับรังสีอินฟราเรดที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงเสร็จปุ๊บ ตัว เล่นไฟล์ MP3 ก็จะส่งเสียงออกมานะครับ ตามนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงแก้วแตก นะครับ แล้วก็จะมีเสียงอื่นเล่นเข้ามาด้วยครับ อันนี้คือเป็น random เสียงเยี่ยวนะครับ แฟคคอน อันนี้ก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะไม่มีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับสำหรับไม่มีความเคลื่อนไหวก็คือเราเอานี้ครอบนะครับ เพื่อให้มันหยุดนะครับ ในกรณีที่ว่าไม่มีนกหรือว่าไม่มีสิ่งเคลื่อนไหวเข้ามานะครับ แต่ว่าอาจจะต้องรอสักครู่ครับ เพราะว่าเราได้ดีเลย์ไว้นานพอสมควรนะครับ ไฟล์นี้ก็ถูกเล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะไม่มีสัญญาณจากตัว PIR นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีสัญญาณจากตัว PIR หรือว่าไม่สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวได้แล้วนะครับ ในที่นี้ก็คือเราเอาตัวนี้ครอบเอาไว้นะครับ มันก็จะหยุดเล่นโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้ามีความเคลื่อนไหวเข้ามาอีกนะครับ โดยเอาตัวนี้ออกนะครับ ตัวเซนเซอร์ก็จะตรวจจับได้ ครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียง อะไรไม่รู้เสียงเหยี่ยว <laughs> ครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับ ก็จะตัดไป แล้วก็อาจจะลองโดยใช้มือกวาดดูนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเราไปหลบข้างหลังมันก็ตรวจจับไม่เจอได้เช่นกันนะครับ ตรงส่วนนี้ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเสียงอัตโนมัตินะครับ อันนี้น่าจะเป็นเสียงเสือนะครับ ก็จะตัดไปนะครับ ถ้าเกิดว่า ตรงข้างหน้าของตัวเซ็นเซอร์นะครับ ไม่ได้ตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ ถ้าเกิดว่ามีความเคลื่อนไหวเข้ามาอีกนะครับ อย่างเช่นเอามือโบก นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเสียงอัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็นเสียงระเบิดนะครับ แรนดอมไปเรื่อยนะครับ ไม่แน่นอน ถ้าเกิดเราหยุดเอามือโบกนะครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะตัดไปนะครับ ก็ไม่มีไฟล์เสียงเล่นละนะครับ ถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ เอามือโบกนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนเสียงอัตโนมัตินะครับเปลี่ยนแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นเสียงปืนนะครับเสียงประทัดนะครับ เสียงดังมากเลยนะครับ เสียงนี้นะก็จะเป็นเสียงจากไฟล์ที่เราใส่เอาไว้ในตัว SD card นั่นเองนะครับ เล่นอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะตัดไปถ้าเกิดว่าไม่เจอความเคลื่อนไหวนะครับ ลองอีกรอบหนึ่งนะครับ เอามือไปโบก ตรวจจับความเคลื่อนไหวได้นะครับ อาจจะโบกข้างหน้าก็ได้นะไกลๆก็ได้ไม่จำเป็นครับ แต่ต้องการให้เห็นในกล้องนะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเสียงอัตโนมัตินะครับ เป็นเสียงแก้วแตกนะครับ ก็จะหยุดอัตโนมัติถ้าเกิดว่าไม่เจอความเคลื่อนไหวนะครับ หยุดแล้วนะครับ ครับผมนี่คือเครื่องไล่นกอัตโนมัตินะครับ โดยใช้เสียงจากที่เราบันทึกไว้ในตัว SD card ซึ่งเสียงในที่นี้ก็คือเสียง MP3 นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงอื่นๆได้นะครับ โดยการใส่ไฟล์เข้าไปในตัว SD card นะครับ นั้นตัวเล่น MP3 ตัวนี้นะครับ ก็จะรับคำสั่งจาก CPU Arduino Uno ATmega 328P ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดการเล่นเสียงจากไฟล์ SD card แบบ Random ขึ้นมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนเสียงอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดว่ามีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับ มันก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับ โดยการเปลี่ยนเสียงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่าไฟล์เราจะใส่ไฟล์ไหนเข้าไปนะครับ นี่เปลี่ยนเสียงแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่มีความเคลื่อนไหวก็จะหยุดอัตโนมัตินะครับ นะครับนี่คือหยุดอัตโนมัตินะครับ นี่คือการทดสอบนะครับผมเครื่องไล่นกอัตโนมัตินะครับ ด้วยการจับความเคลื่อนไหว พร้อมส่งเสียงจากไฟล์ MP3 ที่ใส่ใน SD card นะครับผมวันนี้สำหรับวันนี้นะครับผมขอจบการนำเสนอโปรเจกต์แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ